ไม่เป็นไรเลย ถึงฝนจะตกก็ไม่เป็นอะไรเลยนะเนี่ย ถ้าทุกคนนั่งดูได้ เราก็เล่นได้เหมือนกัน
งั้นต้องกรี๊ดดังๆเลยแล้ว เอาด้านซ้ายกรี๊ดหน่อย ด้านขวา ตรงกลาง เอาสามด้านมาเลย
ถ้าอย่างนั้น ลุยเลย ฉันชื่อดำดงอุดมพงไพรไม่เคยเจอแสงสีจะสวยมากมายไม่มีบานไม่มีลมไม่มีน้ำไม่มีไฟจะโดดเดียวไม่มีแสงเดียวได้
เอาเลย
แกจะไม่เคยอยู่ข้างร่างกายผู้กับยาตาผู้กับยาไม่สวยไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้แล้วก็แล้วไม่มาไม่มาจะไปที่ไหนเจ็บหมด
เต้นไล่ฝนได้แล้ว ฮิ ย่อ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  เออ เฮ้ เฮ้ มาเลย มาเลย มาเด้ตกเลย ตกเลย
หยุดหยุด หยุด แล้วไปท้าเนี่ยก็คือฟ้าถล่มกันละมา เออ
นี่ครับดูท่าสะบัดเท้าอีกทีครับ โอ้โหแถมน้ำด้วยครับ
เดี๋ยวจะซักถุงเท้าหน้าลงอีก
เอาสะบัดอีกสักที โอ้โห
อันนี้ไม่ได้เรียกว่า เปียกละ
นี่เขาเรียกว่าอะไรครับ
มันแสะยังไม่รู้อ่ะ เออ ไม่เป็นอะไรนะทุกคนไม่เป็นอะไร แม่เขาเตรียมมานั่นน่ะ เตรียมร่มเตรียมชุดกันฝนมาเตรียมพร้อม ทำไมจะไม่ใส่ ชุดกันฝนเล่นบ้างวะ เนาะ
ก็น่าจะเป็นเรื่องที่ดีด้านหน้าเวทีใครมีเสื้อกันฝนให้กับดำดงหน่อยไหมครับ
ไม่เอา หนูไม่เอา หนูไม่เอาหนูอดทนได้
ด้านซ้ายครับเขาเอาร่มให้เอาไหม
ไม่เอา
นี่
ไม่เป็นไร
ไม่เป็นไร เป็นไงครับ
ถ้าไม่เกรงใจได้ เราเดินออกไปตากฝนเป็นเพื่อนๆแล้วเนี่ย
อย่าเลยจ้ะงานยังอีกเยอะ
โอ้ย
พี่โยร่มให้แล้วนะเดี๋ยวน้องพี่หมวยเอาส่งให้นะครับ
แฟนหนูเป็นยังไงบ้างแล้วนะ หนูไม่ได้มาดูแฟนหนูเลยเมื่อกี้ว่าแฟนหนูอะขี่ม้าตากฝนหรือเปล่า ตากฝน
ตากฝน
ใครให้ตากฝน
เอาแล้วทำยังไงทีเนี้ย
ถ้าอย่างนั้นเราจะไปดูแลเอง
จะไปดูแลได้ยังไงเธอเป็นหมอเหรอ
ไม่ได้เป็นหมอ
แล้วเป็นอะไร
เป็นห่วง แถมเป็นเลนด้วยอีกนิดนึง ไม่เป็นไร เว้ย ที่บ้านมีนอนสบาย ไม่เอาอะ ชอบเล็บนั่งเปียกตูดแช่กลางร่มชอบ
ชอบชอบชอบ
แต่ก็ต้องมาหาเราไง
ถูกต้อง
ที่นี่มีน้ำตกด้วยหรือ ผ้าใบมันไม่ไหวแล้วหรือเปล่าล่ะจ๊ะ
ผ้าใบไม่ไหวแล้ว
สีใหม่
ซื้อใหม่เดี๋ยวต้องสั่งเวทีซื้อใหม่
สีใหม่เลย
งั้นเดี๋ยวซื้อพรุ่งนี้เลยแต่คืนนี้ขออนุญาตหักค่าตัวดำดงไปซื้อได้ไหมครับ
พูดอะไรกันอะ พูดอะไรแล้ว
จะได้มีผ้าใบใหม่ๆ
เออ
ได้ใช่ไหมครับ
เดี๋ยวมันก็หน้าหนาวแล้วจะซื้อมาเพื่อ
ไวจัง
มาแล้วหน้าหนาวก็ไม่ต้องซื้อก็ได้ แค่นี้ก็เลี้ยงได้เหมือนกัน หนูไปหาแฟนหนูดีกว่าถ้าอย่างนั้นอ่ะหนูจะไปเอายาให้แฟนกิน
เดี๋ยว
เฮ้ย อะไรนะวะ
จะไปไหนจ๊ะ
ไปไหนก็ช่างเถอะไม่ต้องยุ่ง
เดี๋ยว
แม่จะเพิ่งสองหน้าตีแตกกับเลือดสาดกระเด็นกับน้ำฝนแล้วไหม
เดี๋ยว จะไปก็ไปได้ แต่ต้องไปแบบไม่ธรรมดา
ไม่ธรรมดา
Ay, se menea, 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 se menea. Se menea, se menea la cadera, la cadera, se menea, se menea la cadera.
โอ้โห
Ay, se menea, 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 se menea. Se menea, se menea la cadera, la cadera, se menea, se menea la cadera, la cadera, se menea. Ay, se menea, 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 se menea.
อ่ะกรี๊ดดังๆเลยแล้ว
Se menea, se menea la cadera, la cadera, se menea, se menea la cadera, la cadera, se menea.
แม่ชื่น ใจ
เฮ้ ยหยุด
Ay, se menea, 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 se menea.
เฮ้ ย ทำเป็นเรื่องตลก
เดี๋ยว
ไม่ต้องเดี๋ยวต้องแดวอะทำมันเป็นเรื่องตลกเลย
เต้นให้แม่คุณแม่เจ้าภาพดูหน่อย
เต้นไม่เป็นเว้ย
ให้คุณแม่เจ้าภาพดูหน่อย
เฮ้ยเต้นไม่เป็น
มิวสิก
Ay, se menea, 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 se menea. Se menea, se menea la cadera, la cadera, se menea, se menea la cadera, la cadera, se menea.
โอ้โห
Ay, se menea, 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 se menea.
เดี๋ยวฉัน ให้หยุดสอนไป แล้วนะ จ๊ะ
Se menea, se menea la cadera, la cadera, se menea, se menea la cadera, la cadera, se menea.
เฮ้ ย หยุด
Ay, se menea, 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 se menea.
เต้นไป เดินไป
Se menea, se menea la cadera, la cadera, se menea, se menea la cadera, la cadera, se menea. Ay, se menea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 .
จะเบื่อ ไหมนี่เมย์
หมดนะเต้นตลอด ยอดจริง
กินยานะ มียาเปล่า หลังโรงมียาเปล่า
มี
มียา มียาอะไรอ่ะ
ยามา
ไอ้เด็กชิบหาย
พูดให้ตำรวจล้อมโรงเก
เล่นลิเกก่อนนะ
เป็นห่วงนะ ดูแลตัวเองดีๆ เป็นห่วง อันนี้เป็นห่วงจริงๆจ้ะ
ต้องเสือก
ชัดเจน
ต้นน้ำหนาแม่งเอ้ย
ก็ไม่ดี
เรื่องเสือก
สวัสดีครับ
เจ้า
คุณมาทำอะไรที่นี่เนี่ย
มาหาแฟน
คุณมาหาแฟนคุณชื่ออะไร
ช่วยดำดง
ดำดงคือไม่ได้เจอกันนานเลยเอ้ยอะไรเนี่ย
ว้าย ว้าย เสียงฟ้าลงหรือเปล่านะจ๊ะเนี่ย
ยังไม่ร้องเลย
ไม่ใช่เสียงฟ้าจากเมื่อกี้ฉันโต๊ด
โอ้ยหาว
ช่วงนี้โต๊ดดังจ้าแรงดี
แรงดี
ดำดง มาทำอะไรที่นี่อ่ะ
โต๊ะขนาดไม่ทีไม่ต้องเบ่งหรอก
นี่จะไปรับจ้างโต๊ดตำนานและจ่าแทนผู้
เนี่ยจะ มาหาแฟนเนี่ย
แล้วเจอแฟนหรือยัง
เจอแล้ว
เจอแล้วเหรอ
แต่ ใช่แต่ว่าก็ไม่รู้ว่าเขาจะจำเราได้หรือเปล่านะคะ
ทำไมถึงจำไม่ได้อ่ะ
ก็ไม่รู้อะเราเปลี่ยนแปลงไปนิดหน่อย
เปลี่ยนไปนิดหน่อยเหรอ
โอ้ย
ก็ไปยืน
คนจอยใส่หน้าผาก ระวังคิ้วลอกนะจ๊ะ
เปลี่ยนไปเยอะหรือเปล่า
เปลี่ยนไปนิดเดียว
ถ้านิดเดียวเนี่ยเขาคงจำเธอได้นะ
ใช่
ว่าแต่
เราหันไปคุยกับเธอได้ไหม
หันมาคุยกันก็ได้จะได้คุยกันรู้เรื่อง
ได้ ก็ได้ เธอจับมือไว้ได้ไหมจับมือเองอ่ะ
จับได้เหรอเธอมีแฟนแล้วนะ
ไม่เป็นไรไง แค่เรากลัว อื้ออึ่ง
กลัวอะไรนะ
อื้ออึ่ง
อึ่ง
เกลือเวลาฝนตกอื้ออึ่งมันออก
โอ้กลัวอึ่ง
เออ
อึ่งร้องไง
แอบแอบ
สงสัยอึ่ง
บ้านกูลองงี้
กินตัวแก่แล้ว
ขอบคุณมากครับ
อยู่ด้วย
บ้านกูลองงี้เฮ้ย
เยวมารับรางวัลเร็ว
ต้องเสือก
จ้ะ
พูดดีหน้าครบเลยเด็กคนนี้
อุตส่าห์เรียกมารับรางวัล
ได้รางวัลเยอะแล้ว
รางวัลเยอะแล้ว
เธอหันหน้ามาคุยกันนะจะได้คุยรู้เรื่อง
เซแฮนเซแฮน เดี๋ยวหันไปนะ ถ้าหันไปเธอลองคุยไหมอ่ะ
ฉันคุยกับเธออยู่แล้ว
ใช่เพราะว่าเราสวย
เฮ้ย
เฮ้ย
โอ้
โอ้โห
ช่วยด้วย
ช่วยด้วยช่วยฉันด้วย โอ้ย ทำเหมือนกันวุ้ย กินส้มตำแล้วก็รีบออกมานะครับทุกคนจริงๆมันยังไม่หมดฉากนะครับ
ส้มตำเนี่ย
ต้องตัดนะเพราะเจ้าหน้าที่มาก็ต้องมาปรับกันใหม่นะครับ
ตายแล้วไหม ส้มตำเนี่ยส้มตำเนี่ย
ขอบคุณแม่เป็นเมืองนนท์นะครับ
ฮะ คนสลา โห
เดี๋ยวลูก อันนั้นเพลงลิเกเลิกนะลูกนะ
ตำรวจไล่แล้ว ตำรวจไล่เองเนี่ย
ใครกันเนี่ย
ตำรวจ ไม่รู้เป็นเสด็จพ่อใครอย่าเสียงดังเดี๋ยวกูเตะหนา มึงได้ยินไหมว่าเขาห้ามเสียงดังมีคนร้องเรียน
แล้วทีนี้กูก็เล่นไม่ได้เลย
เจ้าที่เข้ามา
เดี๋ยวเราจะเปิดให้พอฟังรู้เรื่องกันนะครับ
เปิดให้แม่คุณแม่ออกหน่อยนะครับขอเลือกเก้าอี้ออก
ไม่ต้องกระซิบ
ก็เห็นหนูกระซิบกันพ่อก็อยากกระซิบบ้าง
หนูชื่อดำดงหนูมาหาแฟนหนูอ่ะ
เปิดท้ายคุณแม่หน่อยนะครับ
ถ้าเกิด
ตำร
พี่หลบหน่อยครับผมออกไม่ได้
วจใหญ่คนนี้คนเดียวเลย
ขากล้องผมยกไม่ได้เลย
มาเสียงดังทำไม
ไม่ต้องแปลกนะแปลกนะ เขาเสียงดังกันข้างหน้าข้างหลังข้างหลังเขาเสียงดังมากๆแล้วก็เสียงดังบ่อย
คุณแม่เจ้าภาพเขาไปคุยเจ้าหน้าที่ก่อนนะครับ
ใช่ลูก
เสียงไม่แห้งเลย เขามีเขาเรียกอะไรเขามี
กล่องเสียงดี
กล่องเสียงที่ดีปอดที่ดี
เป็นคนที่นอนเต็มครบ18 ชั่วโมง
คนบ้านอนขนาดนั้น
ตายที่บอกเป็นซ้อมตาย
ข้าพเจ้าศรีสุวรรณีไม่รู้จัก
ใครเสด็จพ่อหนูอะ
โอ้โห
เสียงอย่างเดียวหรอก
เข้ามาเรื่องอะไร
ไอ้หาตัวมันมีพิรุธ แม่งเลยแม่งโดนฟ้าใส่ตายนี่หาเนี่ย
แต่เขาบอกว่า ถ้าใครเสียงดังอ่ะจะโดนตำรวจจับนะ
ฟินสโตนทั้งแก๊งเลย
เขานั่งตรงเมืองตั้งนานแล้วมั้งมัวแต่ยืนเป็นเมาคลีอยู่
ดำรง ดำรง เสียง
5 ทุ่มครึ่งเลิก
ใครพูดเลยนั่นน่ะ
โอเคครับแม่รับทราบ
ใครพูดในนั่นน่ะ
โอเคครับเลิกคอยบอกเราพร้อมเสมอครับ
จบเร็วนะครับ5 ทุ่มครึ่งนะเหลือครึ่งชั่วโมงครับ
เราพร้อมเลิกแต่3 ทุ่มแล้ว
กบเบา
ลูกกบรับรางวัลนะโอ้โห
ก็แม่ไหมสั่งแล้วนะว่าฉากนี้ก็เล่นให้เต็มที่เลยนะครับ
นั่น แหละ
จบ5 ทุ่มครึ่งนะครับ
ตัวนี้กี่โมงแล้วแม่
ยังเหลือเวลาอยู่นะ นี่มันยังไม่5 ทุ่มเลยครึ่งชั่วโมง
โอ๊ยน่าท่านอันนี้ได้ไหม จะ โอเคแล้วพี่ครึ่งชั่วโมงนะ โอเค
ฉากนี้ครึ่งชั่วโมงตัดจบเลยครับ <laughs> เอาแล้ว นั่งนิ่งครึ่งชั่วโมงก่อน
นี่แม่เอาเนี่ยเอานี่ไปเอาไว้พูดอ่ะ
ไปตะโยน
พูดมึงอ่ะ
โอ้โห
เอ้า พอเสด็จพ่อมัวแต่ดึกตึงอยู่นี่แหละ เอา เป็นยังไงครับเหรอจ๊ะ
มัสวิน ประพาสป่ามีความสุขหรือไม่ลูก
มีความสุขดีพระเจ้าค่ะ
โอ้ยเย็นตูด
หนูคงจะมีความสุขเสียจนลืมอะไรไปบางอย่าง
ดำดงยังกินต้มตำไม่เสร็จเลยต้องออกมานะครับ
มีผู้หญิงที่น่าสงสารเขาเดินทางตามมาหาคนรักเขาบอกว่าคนรักของเขาอยู่ในเมืองนี้และชื่อ มัสวินนุพ่อ
พ่อ
โอ้โห
ฝนก็ตก
เขาบอกว่าชื่อมัสวินนุพ่อ
พ่อ
ใครไม่เป็นกูจะเข้าใจกูไหม
ไอ้หนู ดึกแล้วลูก
ใครโต๊ดวะ
ดำดง
วันนี้จบ
พิจารณาทีสิลูกว่าคนนี้
5 ทุ่มครึ่งนะครับขอแจ้งไว้ในไลฟ์
ได้
ใช่คนรักที่หนูตามหาหรือเปล่า
ด้วยนะ
หนูขออนุญาตท่านเสด็จพ่อนั้นเบิ่งพระสายตาดูเอง
โอ้โหราชาศัพท์
จะเป็นอะไรเงี้ยนั่นน่ะ
ปูปลาร้า
เขาเป็น
มึงเพิ่งกินมาสดๆเลยนะ
แม่คนนี้เขาเป็นเจ้าภาพไหม ไปดูสิดูสัญญาสิแม่คนนี้เขาเป็นเจ้าภาพไหม
ยาติโย ตะโยตะโยเดี๋ยวเขาคอยกำกับเขาคอยกำกับเอาคอยกำกับด้วยอ่ะ
เอ้า
ให้ใครรับยังไงคอยกำกับด้วย
เร็วๆเดี๋ยวจะได้ยิน
เออเอายังไงจะเอายังไงเนี่ยฉากเนี้ย
เอ้า แม่เขาอยากให้ทำหมอลำให้เธอดูแล้วได้จะทำพาใหม่ว่าหนึ่งนะหนูขอดูเลย
เอาเลยลูก
ขอดูหน่อยเถิด
เดี๋ยว
ขอรับก่อน
ก่อนจะขอรำนะ
ติ๊กตักติ๊กตัก
เอาฟันไปล้างก่อน
โอ้โห ใช้คำว่าเอาฟันไปล้าง
รอเล่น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 
อุ้ยอุ้ย
งอนงอน
ฝันแล้วกินด้วยกันมาแท้
แม่หนูไม่เล่น เขาบอกให้หนูไปล้างฟัน
นี่ฟันจริงไม่ฟันปลอม
โอ้โห
โอ้แม่งบอกเรื่องค่อยแปรงฟันไม่โกรธใครแล้วโกรธแม่ดีกว่า
เอา
ก็ไปกินปูปลาร้าทำไมล่ะ
พ่อ นี่คือแฟนของเรา
มาเด้อพี่น้องเด้อ แม่ร้องด้วย
นิดเดียว
เอาใหม่ลูก
อะไรวะ อ้าวมันนี่ใครลองอะไรใครลองอะไรลองอะไรมายืนกับข้างลงมายืนกับข้างลงมาลองเองไหมมาลองเองไหมมาลองเองไหม
ๆมาร้องเองไหม
โอ้แท้ๆให้ลองมาลำโอ้แท้ๆให้ลองมาลำมาลองเองไหมมาลองเองเอ้ยมาลองเอง ฝนก็ตกไม่ยอมหยุดฝนก็ตกไม่ยอมหยุดให้ลองมาลำไม่ได้ทอดแท้
<laughs> วันนี้ไหลลื่นครับ <laughs> วันนี้กินส้มตำมาไหลลื่นมาก กล้องจับไม่ทันแล้ว
เอามึงช่วยกูด้วยเอามึงช่วยกูด้วย
ใครช่วยมึงได้
โอ้โหวันนี้โฟมาก
จับมือไม่ได้เดี๋ยวกูดู
ไหลลื่น
มึงลุกมาหัว
ใครเป็นตากล้องลำบากเลยวันนี้ มีวงน่าดู
ทำไมวันนี้ไม่รับทำไมวันนี้ไม่รับมายืนกำกับลิเกขังรองกำกับลิเกขังรองกำกับลิเกขังรองให้รอมารำนะไม่รู้จักฝนจักฟ้า
เพจตามติดวงดังใช่ไหมครับ กี้ผมก็เปิดดูเพจพี่อ่ะ
เลิก5 ทุ่มครึ่งแล้วสั่งสั่งสั่ง5
เหนื่อยเหนื่อย
ทุ่มครึ่งแล้วสั่งสั่งสั่งโอ้
เวลาเหลือครึ่งชั่วโมงนะครับขยี้เขาต้องเอาไป โอ้โหโคตรโฟ โอ้โห
โอ้สุดยอดเลยว่ะ อย่างเงี้ย เฮ้ย แม่ว่าไงนะ
โอ้ย
แม่ว่าไงฮะ แม่ ขำไปละ
พูดแต่ตะละโขกด้วย
พี่โยก็
ไม่ใช่ พี่โยไหนแล้วเขาแค่ถือ
เพลงมือโทรโขงกู อะไรกูยังไม่ทัน
เดี๋ยว
ใครไม่ดูพลาดเลยนะวันนี้นะ
ไอ้ ใจเย็นหูดับพอตีแล้วหูดับเลยเว้ย
ไม่งน้ำหูน้ำตาตี
เลิกไวแต่ฉากนี้ครึ่งชั่วโมงเต็มนะครับไม่ช้าไม่เร็วนะ
จะนั่งในลำพ่อเองลูกใจเย็น
แล้วมึงสวยมึงสวย กูทายนะกูบอกก่อนเดี๋ยวคอย
เป็นอย่างเงี้ยเวลาชอบใช้
เศร้าเลย
กูล้วนมาเลยให้แม่ให้ทำอย่างลูกให้ทำอย่าง
มันก็ทำสองอย่างเลยทีเดียว
กูทำได้เหมือนแต่มาเหอะ
เช็คกลิ่นปากก่อน
มาเดี๋ยวเห็นหนาฮะ ฝันมึงรักตะกูเดี๋ยวกูตก ไหนๆก็ไหนๆแล้ว ฮะนี่คือการแสดงของ มา มึงมาด้วย
ชมการเล่นลำครับ
เอาสิวได้คู่นะครับ เอาแล้วครับ
ดำดงลำสุวาลัยขวัญใจลำเจ้าเข้าทรงฮะ สุวาลัย
จะจับใครก่อน
ขออัญเชิญเจ้าแม่ ประทับณบัดนี้มหา บารมีเทวี
เอาแล้วครับ โอ้แข่งกันแล้ว
ละนาดลู
ใครไม่ดูนี่พลาดเลย
โอ้โหอะไรนะ
บัดนี้มาพร้อมกันหรือยังลูก
มาแล้วครับ
พ่อปู่เข้า
คุณนึกว่าไหวครูให้กูรำมั่งเถอะ
ครูเข้าแล้ว เหมือนหลับหน้าพลาดครูเข้าแล้ว
ให้กูรำสองชุดสามชุดมันไม่มีแต่ถุงเท้ากูเลย
ทำไปได้เหรอ
กูก็เอามาคู่เดียว
เอาถอดรองเท้าอีกแล้วถอดรองเท้าแล้ว เอาไปตาก
พรุ่งนี้
ตากที่ตาก
พรุ่งนี้ก็ไม่มีเลย
แต่พรุ่งนี้ไม่มีเล่น ตำนานตากรองเท้าหน้าโรง
ต่อหน้าผู้ชมเลยเหรอเนี่ยเหรอ กูซักถุงเท้าพรุ่งนี้ไม่มีเลย แหมถุงเท้าออนไลน์ สุดยอดเลยเพื่อน ไปหาไก่กบ
ใครจะเป็นผู้โชคดีครับ
เออดูสกปรกเป็นกันเองดีว่ะ
เดี๋ยวให้ดีแล้วลูก
กูฝากไปแล้ว เออกูฝากไว้ อุ้ยน่ารักว่ะ
ได้
น่ารักกันไง
อุ้ยน่ารักอุ้ย
เหมือนหมาเลยกู
ทำอะไรก็น่ารัก ใครเลี้ยงงูวะ ใครเลี้ยงงูอ่ะ
โอ้แม่คุณเอ้ย ลิเกก็เล่นฝนก็เปียก น้ำกัดเล็บสะหดไปเลย
เจอปมอีกแล้ว
มึง
ดูไงน้ำกัดเล็บ
ดูสาวฮ่องกง
กู ห้องคงฟุต กูต้องใช้โทนัสแล้วกูหมดจากงานเนี่ย นิ้วเงินล้าน
นิ้วกับล้าน
เล็บมึงติดอยู่
นิ้วเงินล้านหาอะไรดังบือ ไม่แค่นะ ไม่ใช่ไม่แค่แต่มันเฮอเลือด บ้านกูไม่นิยมมีเล็บมึงไม่รู้เลยดอก
ไม่ยอมมีเล็บ
เล็บมึงติดอยู่ในถุงเท้าเหรอ
ไม่ยอมมีเล็บ คิดได้ไง
มึงอะไรไม่มีเล็บ
มันนิยมมีเล็บ
เอาเร็วดีๆมึงก็เขาเรื่องไง
มึงแหละอะไรกูอะ
คิดได้ไง ไปเรื่อยไปเปื่อย
กูเรียกสั้นๆแล้วนะมึงได้ยินไหมกูเคยเรียกอะไร
เรียกว่าอะไร
อย่าเรียกกูด้วย
ไปคุยเอาฟันไปล้างก่อนไป
ดง
เอาฟันไปล้าง
เจ้ามาทำอะไรที่นี่
ก็มาหา
มาหาข้าทำไม
ไปเขาเถอะเขาบอกให้เลิกห้ามคิง ห้ามคิงอะมึงเลย
ต้องไปไหน
สร้างตำนานจริง
นี่ขนาดพูดเบาๆเลยนะ
กินปูปลาร้าเหมือนกันเหรอ จะกินปะ
กินตำไทยลูก
ขนาดตำไทยนะ
บอกว่าอร่อยมาก
เจ้าจะพาข้าไปไหนดำดง เจ้าจะพาข้าไปไหน
ไปกับเรา
ข้าคงไปกับเจ้าไม่ได้หรอก
เฮ้ยอย่าพูดอย่างนี้นะเว้ย
ข้าจะไปกับเจ้าได้ยังไง
ไปส่งไกลๆกู ใครสั่งตำปูปลาร้า
ถ้ามึงรังเกียจกูนะอีกครั้งเลยไอ้เติ้ลนะโอ้ยพูดกูพูดจริงด้วย ไม่
ดำดง
มึงดูสกปรกไหม
สวัสดีฉันชื่ออะไรหรอ เบนไม่ใช่เจ้าขุนทอง
เจ้าเป็นอะไร
เป็นลม
เจ้ากลับไปดีกว่า ที่นี่ไม่ใช่ที่ของเธอ
ที่ของฉันนี่แหละฉันออกมาตั้งหลายฉากแล้วถูกไหม
ฉันหมายถึงในเรื่อง
ก็ในเรื่องไง
เจ้ากลับไปเถิด ข้ารักเจ้าไม่ได้
ไม่จับ
ข้ามีคนรักของข้าอยู่แล้ว
จริงๆนะเกลียดว่ะ เจ้า แฟนเธอชื่ออะไรอ่ะ
อินทิรา
จ๋า กูพูดเองกูไม่ได้ตั้งใจ อันนี้กูพูดจริงด้วย
เจ้าจะมาขาดได้ไงในเมื่อเจ้าไม่ใช่อินทิรา
อาจ๋าอ้าวเห็นปะเห็นปะเนี่ยปากมันไปเอง
อินทนินอินทนิน
จ๋า
อะไร ไม่ใช่อินทิราเท่าไหร่
ดำดงข้าไปกับเจ้าไม่ได้หรอกเจ้าฟังข้าไว้ให้ดี ข้ามีคนรักของข้าอยู่แล้ว
ไม่
เจ้าพูดอะไรเนี่ย
ไม่
เจ้าพูดอะไร
พูดไม่
ข้าไปกับเจ้าไม่ได้
ไม่ไม่
ข้ามีคนรักของข้าอยู่แล้ว
ไม่
เหมือนเขาเลิงฝนมาก โดน
ดำดง เจ้าฟังข้าไว้ให้ดีนะผู้หญิงที่ข้ารักมีเพียงคนเดียวเท่านั้น
ฮะ
ผู้หญิงที่ข้ารักมีเพียงคนเดียวเท่านั้น
เอ๊ะ พูดอะไร
ก็ข้าพูดอุดหูจะได้ยินได้ยังไง เอาหูออกก่อน
เอานิ้วออก
เอาหูออก
เอาหูออกก็เป็นปลาไหลเลย
ดำดง
สลวนกันหมดแล้ว
ผู้หญิงที่ข้ารักมีเพียงคนเดียวเท่านั้น นั่นคืออินทิราไม่ใช่เจ้าดำดงเจ้ากลับไปซะไป
ไม่ สองเจ้าไว้ สำนี แล้วว่า ไปค่ะ
ปลายขาด
ขาดไปเลย
ไปค่ะ
ข้าลาก่อนนะดำดง
ไม่ได้
เขาเป็นอย่างนี้ก็ไม่ต้องมาคุยกันอีกเลย
ปลายขาดเฉยเลย สรรหามาเล่นว่า
เล่นมันหมาเลยมึงอะ
ดำดงลูก
ปกติ
มานั่งกับพ่อข้างบนมา
หนูไม่ถึงขึ้นข้างบนแล้วก็ได้เพราะว่าหนูเปียกตูดมาแล้ว
ไม่เป็นไร ถึงจะเปียกเราจะเปียกไปด้วยกัน
หนูมีชูชีพ หนูเล่นน้ำฝนได้เพราะหนูมีชูชีพ
ถึงเราจะทุกข์เราก็ทุกข์ไปด้วยกัน ถึงเราจะมีความสุข เราก็มีความสุขไปด้วยกัน หนูรู้ไหมลูก พ่อมองคนอย่างหนูออก คนที่ดีและจริงใจ ส่วนมากเขาจะไม่ค่อยมีวาทศิลป์ เขาจะไม่ค่อยพูดอ้อมค้อม เขาจะเป็นแบบที่หนูเป็นแบบนี้เนี่ยแหละลูก หนูไม่เคยคิด ว่าตัวเองต้องเก่งกว่าใคร ไม่เคยคิด ว่าอยู่สูงกว่าใคร และไม่เคยคิด ที่จะลืมบุญคุณของคนที่คอยช่วยเหลือ ความดีของหนูที่หนูมีอยู่นี่แหละลูก ถึงแม้หนูจะอยู่สูงสักแค่ไหน มันจะเป็นเกาะ เป็นที่คุ้มภัย และเป็นกำแพงป้องกัน ด้วยความดีและตัวตนที่หนูมี โลกสมัยนี้มันโหดร้าย บางคนนะลูก เขามองเราแต่ภายนอก โดยที่ไม่สนใจเลย ว่าตัวตนของเราเป็นเช่นไร เขามองเราในวันที่เราประสบความสำเร็จ แต่คนพวกนั้นไม่เคยมองย้อนดู ว่าความลำบากที่ผ่านมา หนูฝ่าฟันอะไรมาบ้าง หนูเจอกับอะไรมาบ้าง วันนี้เราพูดได้ ว่าเรามีคนรัก เรามีคนสนับสนุน เพราะอะไรรู้ไหมลูก เพราะความน่ารักในตัวหนู เพราะเคมีที่พวกเรามี มันช่างเข้ากันเสียเหลือเกิน และไม่ว่าหนูจะเจอกับอะไร จะกี่ปัญหาที่ถาโถม ไม่ว่าจะอันตรายแค่ไหน ทุกคนจะคอย support โอบกอดหนู เพราะ FC ทั้งหน้าเวทีที่เขาร่วมลุยฝน และทางบ้าน เขารักในความเป็นนุ่นเนตรชนก
โอเคครับผม
ขอบคุณเสียงปรบมือครับ
เราจะรักผู้หญิงคนนี้ตัวเล็กๆตลอดไป ให้อยู่ในทีมงานบ้านบารมีตลอดไป
และแล้วนางสาวดำดง ก็ต้องหอบความผิดหวัง